สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิต เรื่องของหมัดมวยอีกครั้งหนึ่ง ให้สองท่า ท่าหนุมานถวายแหวนและเอราวัณเสยงา ทำให้ดูช้าๆก่อน อธิบายดังนี้ว่าหนุมานถวายแหวนเป็นการลักษณะก้มตัว แล้วเหมือนเอาแหวนถวาย คือหนุมานถวายแหวนแต่พระรามหงายขึ้นอย่างนี้แล้วก็เสยขึ้นที่คาง ส่วนเอราวัณเสยงาเป็นลักษณะเหมือนงาช้างให้ทำอย่างนี้ถอยมาหนึ่งก้าวแล้วก็พุ่งชน พร้อมกับชกไปด้วยคอยดูนะครับช้าๆบัวขาวบัวขาวบัวขาวไม่อยู่อันนี้บัวเกือบขาวเอาละครับ เอาหนุมานถวายแหวนก่อนครับเอาขึ้นค่อนข้างอันตรายให้ไวให้ไวกว่านี้นิดนึงเอาขึ้นเนี่ยถอยหลังมาก้าวหนึ่งก้มก้มหลบแล้วก็เสยขึ้นแล้วเอาแหวนถวายมันจะขึ้นหมัดคู่นะฮะตอนหลังก็อ่าอ่าเอราวัณเสยงาหมัดคู่เหมือนกันแต่ให้ทำแนวหมัดแบบนี้เหมือนงาช้างแทงเอาลองเหวี่ยงก็ได้เขาจะเหวี่ยงก็ได้นะหรือว่าหมัดตรงก็ได้ใช้ได้ทั้งนั้นจะเอาเหวี่ยงหรือตรงอ่าบอกก่อนเหวี่ยงนะอ่าเหวี่ยงเอาอ่ายืนอย่างนี้ก็ได้เอาเอาถอยมาหนึ่งก้าวแล้วก็พุ่งเข้าชนนะพุ่งเข้าชนเอาหัวพุ่งเข้าชนนี้อ่าคราวนี้ไวนิดนึงนะเอาเขาเรียกว่าเอราวัณเสยงาขอบคุณครับบัวขาวบัวขาวน้องบัวขาว ขอบคุณครับ
ก็ตัวเดิมใช่ไหมพี่
ครับผม